สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะยายยงก็จะพาเพื่อนๆมาทำไม้ประดับในบ้านนะคะ แจกันประดับในบ้านแบบง่ายๆอยู่ได้เป็นปีลงทุนศูนย์บาทนะคะด้วยสิ่งนี้นะคะนี่ก็คือไผ่กวนอิมนะคะทุกคนไผ่กวนอิมที่มีอยู่ทั่วๆไปอยู่ไสก็มีพี่น้องไปหาตัดมาโลดที่เขาตัดทิมก็มีพี่น้องเอาก็ไปเก็บมาไปตัดมานี่พี่น้องไปตัดมา เอามาเฮ็ดให้เกิดประโยชน์พี่น้องบัดนี้ก็เอามาอันเฮ็ดเป็นแจกันไม้ประดับในบ้านพี่น้องอ่าจังสมมติว่าเฮาเฮ็ดอันแจกันเป็นดอกไม้จังซี่เฮาก็ต้องค่อยเอ่อ ดูแลมันว่ามันจะเหี่ยวค่อยเปลี่ยนเนาะพี่น้อง สองสามมื้อมันก็เหี่ยวแล้วก็ต้องเปลี่ยนไม้ทายน้ำน้ำก็สิเน่าสิเหม็นเป็นลูกยุงพร้อมเนาะคลิปนี้นั่นยายยงจะมีวิธีเฮ็ดให้บ่มีลูกยุงบ่ให้มียุงเข้าไปไข่ในน้ำพร้อมพี่น้องนะคะ นี่ค่ะออกมามันจะเป็นแบบนี้พี่น้องนี่ค่ะออกรากพร้อมเด้อค่ะอ่าตอนใส่นะบ่ทันมีรากเด้พี่น้องใส่แล้วอันมีรากบ่มียุงพร้อมพี่น้องเดี๋ยวสิพามาเฮ็ดพี่น้องวิธีของมันนะคะนี่อ่าวิธีเริ่มแรกก็เตรียมมาเลยนี่ค่ะไปตัดมาเลยเฮาอยากได้แบบใดก็ไปตัดมาตัดมาจังซี่แล้วบัดนี้เฮาก็เตรียมอุปกรณ์ค่ะอุปกรณ์ก็บ่ยากเฮาอยากได้โหลแบบใดก็ได้พี่น้องแล้วแต่เฮาของยายยงมันมีขวดอยู่ในบ้านอยู่แล้วแบบนี้พี่น้องก็เอาน้ำใส่เกือบเต็มขวดแล้วพี่น้องแล้วก็เอาอัน กิ่งอันนี้ตัดให้พอดีนะคะให้มันมีขออยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็เอาใส่ไปบัดนี้เอาใส่ไปให้ประมาณพอดีกับปากขวดนั่นแหละพี่น้องให้พอดีเต็มปากขวดจะใส่จักอันก็แล้วแต่พี่น้องเอาใส่ไปโหลดเอายายยงสิใส่ไปสามกิ่งสี่กิ่งห้ากิ่งเอาห้าหกกิ่งพุละบาทนี่แล้วแต่สิใส่แล้วแต่สิใส่เด้อพี่น้องอ่ะยายยงใส่ไปอ่าเจ็ดกิ่งทั้งเบิดนี่ค่ะก็จะออกมาเป็นแบบนี้เนาะที่นี่บัดนี้ขั้นปากมันมันสิมีช่องว่างย่านยุงเขาไปไข่เด้อพี่น้องย่านยุงเขาไปไข่เขาก็หาผ่ามาตัดผ่าเป็นเส้นมาแบบนี้มาพันรอบตรงนี้พี่น้องนี่พัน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  พันรอบแบบนี้พี่น้อง อ่าเสร็จแล้วก็เอาล่องใส่เบิ้งเนาะค่ะใส่ลงไปพี่น้องให้ส่วนของอ่าปลายปลายมันจิจุ่มลงไปในน้ำประมาณนี้พี่น้องบ่ต้องเยอะนะคะประมาณนิ้วกว่าสองนิ้วประมาณนี้ละพี่น้องนะคะอ่าเขาก็จัดแต่งให้สวยงามเนาะอ่าจัดแต่งให้สวยงาม อ่าตอนที่เขาใส่ไปนี่บ่มีรากเด้พี่น้องนี่ค่ะบ่มีรากเนาะค่ะอ่าก็จะเป็นลักษณะนี้ส่วนนี้ก็จะมีน้ำอ่าจุ่มในน้ำประมาณนิ้วสองนิ้วประมาณนี้ล่ะประมาณนี้นะคะอ่า นี่ใส่วัสดุในบ้านนะคะอันนี้ก็ฟรีอันนี้ก็มีอยู่แล้วเนาะทุกอย่างฟรีเบิดบ่ได้ลงทุนนะคะอันนี้ทำแจกันแบบลงทุนศูนย์บาทนะคะวันนี้เขาก็เอาอยากกันไปโชว์ไว้มองใดไปประดับไว้มองใดเขาก็ไปตั้งไว้พี่น้องนะคะไปตั้งไว้นะคะตั้งไปเลยค่ะก็ค่อยดูแค่ว่าจะมีฝุ่นมีหยังมาก่อเขาก็เอาไปล้างไปหยังให้เรียบร้อยแค่นั้นเองนะคะถ้ามันมีใบ แห้งใบหยังก็ค่อยตกแต่งเอาพี่น้องถ้ามีใบเหลืองเขาก็ค่อยตกแต่งเอาเนาะค่ะมีใบเหลืองแบบนี้จังสีนี่เป็นใบเหลืองนะคะเอาก็แค่ตัดออกเล่มออกแค่นี้นึงแค่นี้นะคะทุกคน เนี่ยด้วยวิธีง่ายๆของยายยงทำแบบนี้นะคะนี่ค่ะ เฮ็ดไว้หลายพี่น้องเอาประดับไว้ตามบ้านมันจะเป็นที่ถ้าฝุ่นเกาะเขาก็เอาไปล้างนะคะนี่ค่ะบัดนี้เขาว่างไว้ประมาณจักสองสามอาทิตย์นะคะก็จะมีรากงอกออกมาหนึ่งอาทิตย์ก็จะงอกมานิดหน่อยนะคะเป็น รากฝอยๆเล็กๆนะคะน่านไปก็จะยาวขึ้นเรื่อยๆค่ะอ่าที่เห็นอยู่นี่กับประมาณหนึ่งเดือนค่ะพี่น้องยาวซ้ำนี่ประมาณหนึ่งเดือนเนาะค่ะนี่ค่ะ อ่าหนึ่งเดือนอันนี้เดือนกว่าแล้วพี่น้องสองเดือนแล้วมั้งอันนี้สองเดือนแล้วพี่น้องนะคะนี่สองเดือนแล้วนะคะเนี่ยอันนี้หนึ่งเดือนรากจะยาวประมาณนี้อันนี้สองเดือนเขาก็จะอยู่แบบนี้พี่น้องบ่ต้องเฮ็ดหยังบ่ต้องเฮ็ดหยังเลยบ่ต้องใส่ปุ๋ยบ่ต้อง อ่าเฮ็ดหยังเลยนอกจากว่าถ้ามันยาวมากๆเขาอยากเอาไปปลูกลงดินหรือเอาไปเฮ็ดหยังหรือจะเอามาตกมาแต่งรากใหม่อ่าก็ได้พี่น้องเอามาตัดรากออกให้ให้ให้รากมันสั้นลงแล้วก็ชำใหม่ก็ได้พี่น้องนี่ค่ะเขาพันผ้าไว้ตรงนี้ยุงกับว่าเขาไปไข่ได้พี่น้องจะอยู่เป็นเดือนเป็นปีกับบ่มีไข่ยุงพี่น้องบ่มียุงรับรองร้อยเปอร์เซ็นต์อ่าแบบง่ายๆเนาะค่ะพี่น้องปลอดภัยจากอันยุงบ่มีแต่บ่มีแมงงองแงงเลยพี่น้องปกติถ้าเฮาใส่แจกันธรรมดาจังสีพี่น้องใส่แจกันธรรมดาแบบนี้นะคะก็จะมีแมงงองแงงเขาไปไข่นี่พี่น้องนี่นี่อยากให้บ่อันมองบ่เห็นดอกแต่มันมีแมงงองแงงอันนี้เฮ็ดเป็นตัวอย่างซื่อๆพี่น้องนะคะ <laughs> ไผสิเอาไปใส่กับบ่สงวนลิขสิทธิ์เด้อพี่น้องเอาไปทำได้เลยค่ะแค่นี้